สัตว์เลี้ยงเข้ามาในโครงการเราได้นะครับ คนที่รักสัตว์เลี้ยงทั้งหลายนะครับเราเราเชื่อว่าในความสุขเราอยากจะแบ่งปันกับ เพื่อนๆทุกๆคนที่เรารักนะครับก็คือสัตว์เลี้ยงของเราครอบครัวก็จะมีความสนุกสนานนะครับในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับที่ช่วยให้เราจัดงาน Sound in the Garden ของเรา Music in the Garden โทษทีครับได้ในครั้งนี้นะครับแล้วก็จงเจริญโอสถนะครับจัดกิจกรรมต่างๆจัดดนตรีมาให้เราทั้ง ยี่สิบ วันเพื่อร่วมในเทศกาลที่จะเฉลิมฉลองในครั้งนี้นะครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดนี้ผมขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขนะครับในโอกาสเทศกาล
วันนี้นั่นเองค่ะกับงาน Chill at the Park สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงาน Chill at the Park สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ รู้สึกว่า ผมได้มาร่วมเป็น ส่วนหนึ่งในดวงดาว ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะส่งต่อความสุขให้กับ
ค่ะ อื ม
ทุกๆคนแล้วก็ ส่งส่งท้ายสิ่งไม่ดีแล้วก็ต้อนรับสิ่งดีๆที่กำลังจะมาถึงในปีต่อไปครับ
เชื่อว่าตอนนี้นะคะทุกคนกำลังรอรับความสุขจากคุณฟิล์มอยู่นะ นี่น้องออนนี่น่ารักมากเลยอ่ะอุ๊ยแอบสั่นนิดนึงไม่เป็นไรนะ
ตื่นคนครับ
เขาตื่นเต้นเนาะแต่เขาเอาอยู่อ่า
คิดว่า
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 <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยกันดูน้องออนนี่เนาะอ่ะอย่างเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ค่ะคุณฟิล์มมี
ครับ
plan ที่จะไปเฉลิมฉลองที่ไหนไหมคะ
ก็จริงๆแล้วถ้า ถ้าไม่มีงานเขาดาวน์ที่ไหนนะครับก็
ค่ะ
คงใช้เวลาอยู่กับครอบครัวครับหรือไม่ก็พาครอบครัวไปเที่ยวแล้วก็
ค่ะ
มี คนนี้เป็นสมาชิกในครอบครัวด้วยใช้เวลากับน้องๆเพราะว่า
อ๋อ แอบซุกละ เขินน้องบอกว่าน้องเป็นดาราน้องเลยเขิน
เป็นดารานะ
น้องเป็นดาเราเป็นดาราลูก
ทำตัวให้เป็น ทำตัวให้สมเป็นดาราหน่อยสิลูก
เออ ทำตัวดีๆลูกเราเป็นดาราใช่ไหม อ่ะไม่เป็นไรค่ะอ่ะ plan จะไปเที่ยวปีนี้ยังไงบ้างนะคะคุณฟิล์ม
ก็ อาจจะ ไปเที่ยวต่างประเทศมั้งครับแบบใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวก็ถามคนทางบ้านก่อน
อ่า ค่ะ หาคนถามคนทางบ้านก่อนหรือว่าอยากมาเที่ยวที่นี่ก็ได้ที่เดอะปาร์คเพราะว่าตอนนี้นะคะเราเป็นโครงการที่เป็นพื้นที่ pet friendly เราด้วยอ่า
อ่า
พาน้องๆมาเดินเล่นได้ด้วยนะหรือว่าจะพาน้องออนนี่มาเดินเล่นก็ได้อีกด้วยอ่ะ
ครับผม
ช่วงนี้เห็นว่าคุณฟิล์มทำงานหนักมากเลยมีวิธี balance ยังไงคะการแบ่งเวลาให้กับการทำงานให้กับครอบครัวรวมไปถึงเจ้าตัวเล็กด้วย
จริงๆก็ balance ค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วยังไงเราก็ต้อง
ค่ะ
balance ชีวิตของตัวเองให้ได้เนาะเพราะว่า หลายๆคนก็จะรู้ว่าเวลาที่ผมทำงานเนี่ยผม
ค่ะ
กองถ่ายละครค่อนข้างเป็น routine แล้วก็ทำงานค่อนข้างเช้าและดึกก็จะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แต่ว่าหลังจากที่ช่วงที่เป็นช่วงที่ได้พักเบรกอะครับผมก็จะหาเวลาให้น้องๆอะให้ได้มากที่สุดเท่าที่สามารถจะเป็นไปได้แล้วก็รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ค่ะ อืม
ก็เป็นเป็นความสามารถที่ผมสามารถ balance ชีวิตได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วครับ
อ่าถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะคะที่สามารถแบ่งเวลาทุกอย่างได้อย่างลงตัวนั่นเอง
ครับผม
แต่แอบเหนื่อย